ผู้ชาย มันก็เหมือนกันหมด
นางกัลยวัฒน์นิชานาถ สามีเพิ่งเสียชีวิตในห้องน้ำ โรคหัวใจวายเฉียบพลัน
แล้วมันแปลกตรงไหน
เธอแต่งงานมาแล้ว3 ครั้ง คนแรกเสียชีวิตเพราะเส้นเลือดในสมองแตก ส่วนคนที่2ไตวายเรื้อรัง และทั้ง3คน ตายในบ้านของเธอ
คุณไม่มีหลักฐานอะไรเลย ผมให้คุณ5 นาที
ผมเสียใจด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมขอถามข้อมูลเกี่ยวกับสามีคุณหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
แต่งงานกันมานานหรือยังครับ
แต่งงานกันมา10 ปีแล้วค่ะ
คงรักกันมากนะครับ แล้วอยู่ด้วยกันทุกวันหรือเปล่าครับ
ช่วงแรกๆก็อยู่ด้วยกันตลอดค่ะ หลังๆก็จะเจอเขาตอนที่เขาออกไปทำงาน แล้วก็ เขาก็จะกลับมากินข้าวเย็นที่ฉันทำไว้ให้ที่บ้าน แต่พอกินเสร็จแล้วก็ออกไปข้างนอกตลอด บางคืน ก็ไม่กลับเลยจนกระทั่งเช้า
วันที่เขาตาย คุณทำอะไรให้เขาทานครับ
ก็ ข้าวเช้าค่ะ มีไข่กระทะ ข้าวต้มหมูสับไข่ แล้วก็น้ำผลไม้แก้วหนึ่ง ส่วนข้าวเย็น ก็มีน้ำพริกกะปิปลาทูทอด วุ้นเส้นผัดกระเทียมดอง เนื้อย่างจิ้มแจ่ว แกงจืดเต้าหู้หมูสับ ผัดคะน้าปลาเค็ม ขนมจีนน้ำยาปู
กินแบบนี้ทุกวันเลยเหรอครับ
แล้วก็มีมะม่วงน้ำปลาหวานด้วยค่ะ
คุณคงทำอาหารอร่อยน่าดู
ใครๆก็พูดว่าฉันทำอาหารอร่อย โดยเฉพาะสามีของฉัน ทุกคน
แล้วคุณไม่โกรธเหรอครับ ที่เขาออกจากบ้านบ่อยๆ
โกรธค่ะ แต่ผู้ชายก็เป็นแบบนี้เหมือนกันหมด จะไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น
รอยที่หน้าคุณ แย่นะครับ ที่คุณต้องเจอแต่ผู้ชายแบบนี้ งั้นผม ขอถามคุณตรงๆเลยแล้วกันนะครับ คุณใส่ยาพิษอะไรลงไปในอาหารที่คุณทำ
ขอบคุณนะคะสารวัตร ฉันทำมาให้จากที่บ้านค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณไม่มีหลักฐานอะไรไปกล่าวหาเธอแบบนั้น
ผู้ชาย มันก็เหมือนกันหมด คบกันได้ไม่กี่ปี ก็เบื่อฉัน ทิ้งฉันไปหาสาวๆใหม่ๆ ที่เด็กกว่าฉัน สวยกว่าฉัน นมใหญ่กว่าฉัน <laughs> เห็นฉันดี ก็แค่อาหารที่ฉันทำ ฉันเลยทำให้มันกินทุกวัน ยิ่งมันชิน ฉันยิ่งทำให้อาหารรสจัดขึ้น อร่อยขึ้น เยอะขึ้นทุกวัน อร่อยจนมันทิ้งฉันไม่ได้ เคล็ดลับที่ทำให้อาหารฉันอร่อย จนทำให้อาหารนอกบ้านมันจืดจนกินไม่ลงเหรอ ก็เครื่องปรุงที่ใครๆก็ใช้กัน เกลือ น้ำปลา เนย ผงปรุงรส โซเดียม ยาพิษของฉัน ที่อยู่ในทุกจานที่คุณกิน